สวัสดีครับ My Lifestyle Channel ครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับผม มื้อนี้บ่าวกึ่มสิมาเฮ็ดแจ่วข่าข้าวเหนียวจ้ำแซ่บๆ เนาะครับเนาะ วัตถุดิบก็มีหอมแดง ข่า กับไอ้กระเทียมเนาะครับเนาะ สามอย่างครับ คั่วให้เพิ่นสุก ปกติต้องคั่วพริกแห้งนำครับ แต่ว่าพริกแห้งบ่าวกึ่มเบิด บ่าวกึ่มก็เลยสิใส่พริกป่นแทนครับมื้อนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาสิคั่วก็เหลือแค่สามอย่างครับ คือข่า กระเทียม แล้วก็หอมแดงครับผม เดี๋ยวคั่วให้สุกแล้วเฮาก็ไปตำกันครับ ตำแจ่วข่ากัน เดี๋ยวมันสิบ่แหลก ตำข่าก่อนครับ ตำข่าแล้วเฮาค่อยเอาหอมกับกระเทียมใส่ทีหลังครับผม เดี๋ยวข่ามันสิบ่แหลกนะ อิหยังสิเฮ็ดง่ายส่ำแจ่วข่าเนาะครับเนาะ ข่าแหลกแล้วเฮาก็เอาหอมกับกระเทียมตำครับผม บ่ทันแหลกปานใด เอาพริกป่นใส่เลยครับผม จวดๆ เติบเด้ ค่อยแซ่บเนาะครับเนาะ เกลือตามลงไปโลดครับ มันค่อยแหลกเนาะ ตำอีกครับผม ถ้าบ่ใส่พริกใส่เกลือมันเปียกโพด มันสิบ่แหลกง่ายนะครับ สิแข็งๆ ที่เฮาตำแห้งๆ ที่มันค่อยแหลก โอ้ย น้ำลายแตก ตำให้ละเอียดเติบครับบัดนี้ แป้งนัวใส่ครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ง่ายๆ ครับผม แจ่วข่าซื่อๆ สิไปยากหยัง แป้งนัวใส่ลงไป บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ บ่าวกึ่มก็จวดๆ เติบนี่ พอ มื้อนี้บ่าวกึ่มเฮ็ดคลิปค่ำเด้อครับเด้อ ไปนั่นไปนี่ไปธุระแน่มื้อนี้ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงดอก ไปธุระกลับมาบ่าวกึ่มก็เลยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดตำแจ่วข่านี่แหละครับ ซิมรสชาติครับผม ถ้าแม่นเค็มบ่พอสิได้ใส่เกลืออีกนะครับเนาะ พออยู่ครับ เกลือพออยู่ ตำอีกนิดหน่อย พอแล้ว เข้าเครื่องแล้ว แล้วเรียบร้อยครับผม แจ่วข่า วันนี้บ่าวกึ่มสิกินโชว์จักหน่อยครับผม ตักให้เบิ่งก่อน นี่ เห็นบ่ น้ำลายแตก เอาผักมากิน ข้าวเหนียวมาปั้นครับบัดนี้ แล้วเรียบร้อยครับผม นี่เห็นบ่ แจ่วข่าบ่าวกึ่มครับผม บ่าวกึ่มสิกินโชว์ยั่วๆ จักหน่อยเนาะครับเนาะ อันนี้ปลาขาวน้อยครับ บ่าวกึ่มไปหว่านแหน้ำไหลมื้อเช้านี่ ฝนตกครับมื้อคืนนี้ แต่บ่แฮงดอก มาแฮงช่วงเช้านี่ บ่าวกึ่มก็เลยไปเบิ่งหน่อยหนึ่ง หว่านมาได้หน่อยหนึ่งครับ ทอดเรียบร้อยแล้วล่ะ ทอดมื้อเช้านี่ มายาวๆ ครับบัดนี้ ผักมีหยังแหน่ บักแข้ง บักแตง หมากกระถิน ผักบุ้งครับผม เดี๋ยวเอาปลาก่อน ปลาจ้ำเนาะครับเนาะ ค่อยแซ่บ ปลามีไข่พร้อมเด้ มันน้ำลายไหล ครับ ถึงแล้วครับ ผักบุ้ง แซ่บครับ แซ่บ ครับ น้องไปใส่
ในบ้าน
กินบ่ล่ะ น้องมากินเจ้าล่ะ ปลาย่างพ่อก็มี ปลาทอด บ่แม่นปลาย่าง
กินนมอยู่บ่เนี่ย
กินง่ายๆ ครับ บ่าวกึ่มกินไม่ยากหรอก มันก็มีข้าวเหนียว ตำไปแล้วก็ลาบ นะครับเด้อแซ่บๆครับผม ผักบุ้งอ่อนๆ ปลาไม่สีไม่ตัวดอกมีแต่ไข่ ตัวหน่อยก็ได้ จวดดีทั้งครับ แซ่บ แล้วก็มีอะไรเต็มปาก หวาน บ่มีกับข้าวตำแจ่วข่านี่แหละครับง่ายดีง่ายที่สุดแหละ แต่ว่าแซ่บที่สุดคือกัน เอาละ เริ่มออกอาการแล้วเผ็ด ปากกระเดิด ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำ เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม คนติดตามอยู่แล้วก็กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ก็ได้เนาะครับเนาะ แซ่บๆ ครับ ปลามันเล็กตัวครับ ปลาตัวบ่ใหญ่แต่ว่าก็ไข่ทุกตัวเลยครับ แล้งมาโดนหัวแต่ตกบางเมื่อคืนนี่ล่ะ เมื่อคืนบ่แฮงปานใดครับ แปะๆ แต่มื้อเช้านี่แฮง บ่าวกึ่มก็ไปลัดหว่านปลาเนี่ย ให้มาทอดเนาะ ก็อยากกินนี่หรอครับ
แกงเราไปกินแล้วบ่
ยังไม่ไง
แป้งบูด
บ่บูดหรอวะ แต่ว่า
แล้ว
แป้งมันบูดง่าย นะ เขาพอแล้ว นะ เริ่มออกอาการแล้วเผ็ด แล้วก็แซ่บอยู่ ผักคักพอ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อคลิปนี้บ่าวกึ่มสิลาไปซ้ำนี่ละ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ไม่ลาว่ามากินข้าวพอแล้ว